ตั้ง แม่ไปบ้านคุณย่าก่อนนะ โอเค อยู่บ้านรอนะลุงนะ สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะป้ามื้อนี้มาหาป้ากับคุณย่านะคะ
จ้า
คุณป้าเป็นเสียงแหบกูก็จะได้รับหน้าที่เป็นบีทให้เพิ่นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ป้า
อืม
ว่าแต่มาถึงกะเพิ่นว่าเพิ่นไอนะคะ พี่น้องเพิ่นไอแล้วก็เสียงแหบกูก็เลยว่าเดี๋ยวขออนุญาตตรวจนะคะ
ขาวเป็นอัน
ไข่ธรรมดาอันนี้ขีดหนึ่งมันมันอันนั้น
เอ้ยหนีหนีหนี
ที่เห็นบ่
เห็นแล้วขีดหนึ่งแต่ว่าเลยขีดหนึ่ง
ถ้ามันมีมันจะวิ่งไปปืดปืดหลายขีด
อืม
โอ้ มันขึ้นเบิดละเด้
อ่ามันขึ้นมา
ขึ้นเต็มเลย
จ้า
ฟิล์มคือจากเลยนี่
บักนาวบักกูดแล้วก็ ต้มใส่กันค่ะป้า มีกระชาย
บ่แล้วต้มน้ำร้อนแล้วก็มาบีบน้ำมะนาวใส่น้ำร้อนเอา
จ้ะ มีกระชายมีบักนาวบักกูดต้มใส่กันแล้วก็มีขมิ้นชันนะคะ ต้มใส่นะคะ
ไปกัน
วิธีแก้ถ้า
นี่มันเน่าบ่
ถ้าเป็นนะคะป้า
แม่
สรุปแล้วบ่เป็นนะคะบ่เป็นโก โกเฮงๆเป็นทั้งคุณหมอ เป็นทั้งทุกอย่างหลายๆอาชีพค่ะพี่น้อง
มันอัน เคยเป็นเป็นหวัดเป็นอันนั้น
อ๋อเหรอคะ
อืมอืม
เป็นได้หลายอาชีพค่ะพี่น้อง
อืมอืม
ฝากทิ้งขยะด้วยนะคะคุณป้า ค่ะอ่ะ บ่เป็นหยังเนาะปลอดภัย อ้าวเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง วิธีดูแลรักษาคุณยายนะลูกนะจำเอาเด้อว่าน้องพิมพ์ทำได้นะคะ นั่นก็คือ ให้คุณยาย หนูต้มน้ำอุ่น ใส่ ใส่กระติกน้ำร้อน แล้วก็กดน้ำเป็นอุ่นๆ แล้วผสมกับน้ำเย็นนะลูกนะ เสร็จแล้วบีบมะนาวใส่แก้วให้คุณยายประมาณหนึ่งลูกนะคะ ถ้ามีมะกรูดก็เอามะกรูดมาหั่นทั้งลูกเลย แล้วก็ต้ม นะคะ ใส่หม้อ ใส่หม้อกาน้ำร้อนไฟฟ้า มีมะกรูดมะนาว ขิง ตะไคร้ ข่า กระชายนะนะ ต้มใส่รวมกันแล้วก็ให้คุณยายกินน้ำร้อนๆนะคะจดให้สมอง อันนักเรียนก็จดเองสุดตัว พิมพ์อยู่ปไหนเนี่ย
ปหนึ่ง
เอาปหนึ่งแล้วติ
อ้าวเดี๋ยวไปเปิดให้แม่ลูกเปิด
เด็กหน่อยเก่งเนาะ อ่ะคุณป้าน้องพิมพ์บอกว่าให้ยายโกบจดเอาเลยว่าสั่น นะคะต้มน้ำอุ่น อ่ะเครื่องเครื่องต้มเด้อค่ะเครื่องต้ม ป้องกันนะคะเครื่องต้ม ป้องกัน วิบวับโอเคนะคะ หนึ่งมะกรูด นะคะประมาณ เอาเอาห้าห้าลูก สองมะนาว มะนาวก็ห้าลูกค่ะสูตรห้าห้านะคะ สามกระชาย กระชายเอาสัก สี่รากนะคะสี่รากกระชาย สี่ตะไคร้ ตะไคร้ เอาสี่ ต้นนะคะตัดเป็นท่อนๆ ห้า ขมิ้นหัวสูงเขาเอิ้นว่าขมิ้นหัวสูงนะคะ อ่ายาวประมาณ สามเซนนะคะสามเซนติเมตร แล้วก็หกมีขมิ้นมีกระชาย มีตะข่าตะไคร้นะคะมีข่านะคะ แก้หวัดนะคะพี่น้อง เอาค่ะหนึ่งท่อนน้อยๆเท่านี้ค่ะเท่านี้ นะคะ หนึ่งเท่านี้เท่านี้พิมพ์เข้าใจไหม ครึ่งหัวนะคะวิธีทำก็คือวิธีทำก็คืออันดับแรกก็คือ ซอยมะกรูด นะคะเป็นชิ้นๆลูกหนึ่งหั่นเป็นสี่ชิ้นเข้าใจไหมคะ มะนาวลูกหนึ่งหั่นเป็นสี่ชิ้นเข้าใจไหมคะ
ทุกอันหั่นเป็นสี่ชิ้น
ใช่ค่ะโอ้ยเหมือนสอนอนุบาลเลยนี่ มะกรูดหั่นสี่ชิ้นห้าลูกมะนาวสี่ชิ้นห้าลูกแล้วก็กระชายสี่หัว เข้าใจนะตะไคร้สี่ต้นสี่ต้นเอาแต่ลำเอาแต่รากมันนะคะแล้วก็ ขมิ้นชันขมิ้นชันสูงสูงหัวสูงสูงนะเอาประมาณเท่านี้ประมาณนี้นะคะเท่านี้ประมาณ
จดไว้
ค่ะ
สิ
จดแล้วแล้วก็ข่าประมาณครึ่งหัวเอาเท่าข้อมือเนี่ย แล้วก็หั่นละเอียดแล้วก็เอาไปต้มใส่ กาต้มน้ำร้อนเสียบปลั๊ก ทีนี้เอาไว้ประมาณสัก สามสิบนาทีมันเดือดแล้วมันจะเปื่อย ถอดปลั๊กออก เมื่อถอดปลั๊กออกเสร็จแล้ว ก็รู้สึกว่ามันสุกแล้วคือมันจะสุกไปเรื่อยๆเพราะความร้อนมันจะทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็เอาแก้วมารอง เข้าใจไหมลูก เสร็จแล้วถ้ามันร้อนเอาแก้วมารองก็กดน้ำที่ต้มสมุนไพรพวกนี้ กดกดกดแล้วก็เอาใส่แก้วเมื่อใส่แก้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง นะคะถ้ามันร้อน ก็เอาน้ำเย็นผสมได้เข้าใจไหมคะ โอเคแก้วครึ่งหนึ่งแก้วพิมพ์ก็มีอยู่แล้วเนาะเสร็จแล้วผสมน้ำเย็นได้แต่ถ้า ไม่ผสมน้ำเย็นก็คือปล่อยให้มันอุ่นๆรู้จักคำว่าอุ่นๆไหมคะลูก ปล่อยให้มันอุ่นๆเมื่อปล่อยให้มันอุ่นๆแล้วค่อยดื่มจิบทีละเล็กละน้อยทีนี้หวัดมันก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วมันจะฆ่าเชื้อในลำคอด้วยเข้าใจไหมคะถ้าคุณยายกินน้ำร้อนๆได้ประมาณเจ็ดสิบองศาก็ให้คุณยายกินร้อนๆได้นะคะเสร็จแล้วจากนั้นคุณยายก็จะหายหวัดค่อยๆหายค่อยๆหายไปเข้าใจไหมคะลูก จำได้ไหมยายพูดนี่ จำได้ไหมคะ
อันนี้ได้
เอออันนี้นี้ เดี๋ยวไปดูกับข้าวว่าคุณยายทำอะไรให้กิน